สวัสดีครับ ก่อนจะไปฟังนิยายก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลินสวิน ตอนที่ เจ็ดสิบแปด วุ่นวายไม่ว่างเว้น ณ สำนักศึกษาตงหลิน ท้องฟ้าวันนี้มีแดดจ้า พันพฤกษาราคาแพง ปลูกเรียงรายอย่างมีศิลปะ อยู่รอบสถานศึกษา ศิษย์ทั้งหลายจับคู่ จับกลุ่มกันเล็งฝีเท้าเข้าสู่โถงอาหาร เหลียนเฟย ก้าวออกมาจากห้องพัก ขมวดคิ้วมุ่นในตาแดงก่ำ เขาไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน เพราะรอฟังข่าวการลอบสังหาร แต่จนบัดนี้ก็ยังหาความคืบหน้าไม่ได้ หรือเมื่อคืนจะเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรขึ้น ข้อกังขานี้คอยแล่นปรีเข้ามาในใจของเหลียนเฟย ประหนึ่งกระแสน้ำหลากทรมานเขาตลอดทั้งคืน เหลียนเฟย เตรียมตัวถึงไหนแล้ว เด็กสาวหน้าตาจิ้มลิ้มในชุดศึกษาสำนักตัดเย็บอย่างดี เดินเข้ามาหาแต่ไกล ทุกท่วงท่าอากัปกิริยาของนาง เต็มไปด้วยความมั่นใจและมีชีวิตชีวาเป็นที่สุด เตรียมตัวอะไรหรือ เหลียนเฟยชะงักไป เด็กสาวผู้นี้คือเหยาซูซู เพื่อนร่วมชั้นที่ชื่นชมเขามาตลอด เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าอีกแค่สิบวันการทดสอบระดับอำเภอจะเริ่มขึ้นแล้ว เหยาซูซูต่อว่าอย่างห่วงหา อ๋อ เหลียนเฟยตบหน้าผากแล้วยิ้มกล่าวตอบ ต้องเตรียมตัวแล้วหรือ เอ่อ ก็แค่การสอบเพื่อคัดอายุและระดับพลังปราณ อย่างไรเสียข้าก็ผ่านอยู่แล้ว ทั้งสองก้าวไปข้างหน้าเคียงคู่กัน เหยาซูซูก็กล่าวต่อว่า อย่าประมาทไปหน่อยเลย ปีนี้เจ้าอายุสิบห้าแล้วนะ แล้วนั่นก็ไม่ใช่ข้อได้เปรียบของเจ้าด้วย ข้าได้ยินมาว่าครั้งนี้ศิษย์สำนักตงหลินของเราลงสมัครถึง สามพัน คน แต่จะรับเพียง หนึ่งพัน คนเท่านั้น ไหนจะผู้สมัครอื่นๆในเมืองตงหลินอีก มีจำนวนคนที่ไม่ผ่านสูงขึ้นแน่นอนในปีนี้นะ เหลียนเฟยกล่าวอย่างไม่ใส่ใจว่า อายุของข้าเป็นจุดอ่อนก็จริง แต่ข้าบรรลุปราณขั้นที่ห้าของระดับกำลังภายในแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นคือข้อได้เปรียบที่ทำให้ข้าเหนือกว่าผู้สมัครรายอื่น ข้ามั่นใจว่าอย่างไรก็ตาม ข้าก็ไม่สอบตกตั้งแต่ระดับอำเภอแน่นอน เหยาซูซูคิดคลัก นางชอบเหลือเกินเวลาที่เหลียนเฟยทำท่าทีมั่นใจเช่นนี้ ขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้น พวกเขาก็เดินมาจนถึงโถงอาหารที่เนืองแน่นไปด้วยลูกศิษย์มากมาย อาหารเช้ามีหลากหลายชนิด แถมรสชาติยังดีเยี่ยม ประกอบไปด้วยโจ๊กวิญญาณแปดซับ และพืชผักวิญญาณหลายประเภทเป็นเครื่องเคียง ศิษย์ ของตงหลินส่วนใหญ่นั้น ยังเป็นเด็กอยู่ไล่ตั้งแต่อายุน้อยที่สุดคือ ห้าถึงหก ขวบจนถึงโตที่สุดอายุไม่เกิน สิบห้า ปีสำนักตงหลินเป็นสถานศึกษาทางการไม่ใช่ส่วนอำนาจประจำท้องถิ่นก่อตั้งขึ้นเพื่อคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถสำหรับ เข้ารับการทดสอบระดับอำเภอโดยเฉพาะศิษย์ที่อายุเกิน สิบห้า ปีไม่อาจเข้าร่วมการทดสอบระดับอำเภอฉะนั้นพวกเขาจะขาดคุณสมบัติการเข้าศึกษาในสำนักตงหลินไปด้วย เวลานี้ศิษย์ทั้งหลายในโถงอาหารกำลังสนทนากันอย่างออกรสส่วนใหญ่พูดถึงการทดสอบระดับอำเภอที่กำลังจะผ่านเข้ามาในอีกสิบวันข้างหน้านี้ เหลียนเฟยหาได้ใส่ใจเรื่องนั้น จึงได้แต่กินอาหารของเขาไปเงียบๆ เหยาซูซูสังเกตเห็นเหลียนเฟยทำตัวแปลกๆไปก็เลยอดถามไม่ได้ เจ้าดูเหมือนว่ามีเรื่องอะไรในใจนะ เหลียนเฟยส่งเสียงตอบรับว่าอืม ก่อนเอ่ยตอบอย่างอดทนว่าไม่ต้องห่วงแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นน่ะ ยาวซูซูมีภูมิหลังไม่ธรรมดาว่ากันว่าครอบครัวของนางมีอิทธิพลไม่น้อยในจังหวัดชิงเฟิง จังหวัดชิงเฟิงประกอบไปด้วยสิบสองอำเภอหนึ่งในนั้นก็คือเมืองตงหลิน พูดง่ายๆคือเมืองตงหลินอยู่ภายใต้การปกครองของจังหวัดชิงเฟิงนั่นเอง สักวันเหลียนเฟยจะต้องเดินทางไปทดสอบ ระดับจังหวัดที่จังหวัดชิงเฟิงแถมเหยาซูซูยังปลื้มในตัวของเขาอยู่ไม่น้อยในสถานการณ์เช่นนี้เขาจึงไม่อาจจะเมินเฉยใส่นางได้เหยาซูซูกล่าวด้วยความเป็นห่วงว่า เหลียนเฟยหากเจ้ามีปัญหาอะไรบอกข้าได้เสมอนะแม้ตระกูลของข้าจะไม่ได้อยู่ในเมืองตงหลินแต่ก็มีเส้นสายอยู่มากมาย เหลียนเฟยคลี่ยิ้ม วางใจเถอะหรือเจ้าไม่เชื่อในชายที่เจ้าต้องใจ เหยาซูซูเขินหน้าแดงก่ำก่อนจะตอบกลับด้วย เงางอดว่า เจ้านี่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้ เจอไม้นี้เข้าไปเหยาซูซูก็ลืมซักไซต่อสนิทเสียหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยพวกเขาก็เดินออกจากโถงอาหารพอดีกับที่ชายวัยกลางคนคนหนึ่งปรีเข้ามาหาด้วยความกระวนกระวายใจ ครั้นเห็นเหลียนเฟยชายคนนั้นอ้าปากแล้วเอ่ยอะไรถาม แต่ก็ถูกสายตาแฝงนัยยะของเหลียนเฟยหยุดเอาไว้ก่อน แล้วเหลียนเฟยก็หันไปพูดกับเหยาซูซูแล้วยิ้มว่า มีสหายมาหาข้าน่ะเจ้าไปรอข้าที่ห้องเรียนก่อนดีไหม เหยาซูซูพยักหน้ารับก่อนจะหันหลังแล้วจากไปหลังจากเด็กสาวหลับตาไปแล้ว ใบหน้าเปื้อนยิ้มของเหลียนเฟยก็มาลายหายไปในบัดดลเขาหันมาหาชายวัยกลางคนแล้วถามขึ้นว่า เหตุใดถึงมาช้านัก กล่าวพลางนำชายวัยกลางคนนั้นหลบมุมคุยในจุดที่คนไม่พลุกพล่าน ชายวัยกลางคนผู้นั้นคือเซี่ยหยง ผู้ส่งข่าวที่ตระกูลอู่ส่งมาติดต่อกับเหลียนเฟย ข้าเองก็เพิ่งได้ข่าวมา เซี่ยหยงถอนหายใจ เมื่อเช้าแม่นางแม่ไม้ดำนำเงินมัดจำมาคืนเป็นสองเท่า เพราะปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จ เหลียนเฟยตัวแข็งไปทางล่าง สีหน้าเปลี่ยนไปฉับพลัน ผลที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นจนได้ มันเป็นไปได้อย่างไรนะ เหลียนเฟยพยายามอย่างหนักที่จะระงับสติอารมณ์ไม่ให้งุนง่าน เด็กนั่นเพิ่งบรรลุระดับที่ห้าของระดับกำลังภายในนี่ เราลงทุนไม่น้อยเพื่อจ้าง ทั้งแม่ไม้ดำ นกข้าวแมว และเฒ่าตะมึนทึน ถึงสามคนนั้นแข็งแกร่งพอที่จะปราบยอดฝีมือระดับขั้นเก้าของระดับกำลังภายในได้ด้วยซ้ำ นับประสาอะไรกันแค่เด็กแค่นั้น แล้วภารกิจมันจะล้มเหลวได้อย่างไร เสวี่ยหยงกล่าวอย่างขรึม เรื่องนี้เป็นจริงแน่นอนได้ยินมาว่านกข้าวแมวและเฒ่าตะมึนทึนพ่ายแพ้อย่างถึงที่สุดไม่อาจปรากฏตัวได้อีกต่อไป เหลียนเฟยสูดหายใจเข้าลึกเฮือก รู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาทางล่าง เขานิ่งงันอยู่นานสองนานจู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา จึงกล่าวว่า มียอดฝีมือช่วยมันอยู่งั้นหรือ เสวี่ยหยงตอบ แม่ไม้ดำไม่ได้บอกออกมาตรงๆ แต่ข้าเดาว่าต้องเป็นเช่นนั้นแน่ เหลียนเฟยถามอย่างร้อนใจ หรือจะเป็นพวกอัคราการค้า อัคราการค้าเป็นสิ่งที่เขากังวลที่สุดในฐานะที่เป็นขุมกำลังอำนาจอันดับต้นๆของจักรวรรดิไม่มีใครหันกล้าท้าทายพวกเขา แม้แต่ในเมืองตงหลินอันห่างไกลแห่งนี้ เท่าที่เขารู้มาอัคราการค้าถึงกับฉีกหน้าตระกูลอู๋อย่างเปิดเผยเพื่อปกป้องเด็กหลินสวินนั่นทำให้ตระกูลอู๋ไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม หาไม่แล้วเหลียนเฟยคงไม่ต้องถูกตระกูลอู๋ผลักออกมาข้างหน้าเพื่อต่อกรกับหลินสวินเช่นนี้ เหลียนเฟยรู้ดีว่าตระกูลอู๋กำลังใช้ประโยชน์จากเขาอยู่ แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมตามน้ำเพื่อล้างแค้นให้ผู้เป็นบิดา อย่างไรเสียเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากตระกูลอู๋อยู่แล้ว เพราะลำพังแค่อัคราการค้า ก็เปรียบประดุจภูผาแข็งแกร่ง เขาซึ่งเป็นศิษย์สำนัก ศึกษาตงหลินตัวเล็กๆย่อมไม่อาจทำอะไรได้ ได้ยินนามของอัคราการค้าเช่นนี้เสวี่ยหยงก็หรี่ตาโดยไม่รู้ตัวแล้วกล่าวตอบว่า ยังโดนสรุปไม่ได้ขอรับ ตอนนี้ต้องให้คุณชายตัดสินแล้วว่าจะจัดการอย่างไร เหลียนเฟยอึ้งไป จากนั้นก็ยิ้มหยันในใจด้วยความที่รู้ว่านี่เป็นวิธีการผลักความรับผิดชอบของตระกูลอู๋ หากอัคราการค้าเอาผิดลงมาจริงๆ ผลสุดท้ายแล้วจะมีเพียงแค่เขาคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ นี่เป็นข้อตกลงระหว่างเขาและตระกูลอู๋ หรือทว่า เหลียนเฟยก็ไม่ได้เต็มใจนักที่จะถูกใช้ประโยชน์เช่นนี้ เขาสูดหายใจเข้าลึกเฮือกก่อนจะกัดฟันพูด อะไรที่ผ่านมาก็ผ่านไป หลินสวินมันคงรู้ตัวแล้วล่ะ หากเอาความเห็นของข้านะ ก็จงเร่งส่งกำลังคนที่มากยิ่งกว่าไปจัดการมันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยสิกว่าไหม ได้ยินดังนั้นสีหน้าอึมครึมของสวี่หยงก็มาลายหายไปแล้วยิ้มกล่าวว่า ได้ยินมาว่าหลงจูอู่เต๋อแห่งตระกูลอู่เองก็คิดเช่นนั้น ยอดคนย่อมคิดอะไรเหมือนกันเสมอ เหลียนเฟยหัวเราะในใจ ยอดคนย่อมคิดอะไรเหมือนกัน บิดาเจ้าสิ เห็นชัดว่าคิดแผนตอบโต้ได้ตั้งนานแล้ว แค่อยากให้ข้าออกหน้าก็เท่านั้น เขาเองก็กล่าวต่อหน้าอย่างไม่เกรงใจว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ไม่ทราบว่าหลงจูอูเตยงกล่าวอะไรอีกไหม สวี่หยงตอบ จ้างมือสังหารเพิ่มไม่ได้แล้ว การตายของนกขแมวกับเฒ่าทะมึนทึนก่อให้เกิดคลื่นโหมอย่างมาก มือสังหารหลายคนกลัวจนไม่กล้าจะเข้ามาพัวพันด้วย เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วค่อยเอ่ยว่า กระนั้นแม้จ้างมือสังหารไม่ได้ แต่สามารถใช้พวกคนอันธพาลได้ เหลียนเฟยใคร่ครวญก่อนถามขึ้น หมายความว่าอย่างไรนะสวี่หยง เอ่ยด้วยรอยยิ้มนี่มีเล่ห์ในว่า ตอนนี้ไอเด็กสวินพักอยู่ในเขตพลเรือนที่นั่นห้อมล้อมไปด้วยพรรคใต้ดินอยู่มากมาย พอดีกับที่ข้าได้ยินมาว่า พยัคฆ์หลี หัวหน้าพรรคอันธพาลที่ใหญ่ที่สุดแห่งเขตนั้นเป็นพวกที่โหดเหี้ยมที่ยอมตายเพื่อเงินยิ่งกว่านั้น แม้ดูเหมือนมันจะอายุมากแล้ว แต่ก็เป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในระดับจิตผสานวิญญาณขั้นต้น เหลียนเฟยตะลึงไป ค่าจ้างยอดฝีมือระดับจิตผสานวิญญาณคงแพงน่าดูเลยล่ะ คุ้มค่าที่จะจ่ายหรือ สวี่หยงกล่าวด้วยน้ำเสียงอำมหิตว่า นกข้าแมวเฒ่าทะมึนทึงและแม่ไม้ดำสามคนรวมกันยังจบชีวิตไอเด็กนั่นไม่ได้ เราก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะจ้างพยัคฆ์หลีเท่านั้น เรื่องนี้จะต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด ยิ่งยืดเยื้อมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่เป็นผลดีต่อเราเท่านั้น กล่าวจบ เขาก็นึกอะไรบางอย่างออกจึงยิ้มและกล่าวเสริมว่า แน่นอนว่าทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับคุณชายว่าเห็นด้วยหรือไม่ขอรับ เหลียนเฟยจะกล้าไม่เห็นด้วยได้หรือ เขากล่าวเสียงเย็นเยียบว่า ไม่มีทางไหนดีกว่าทางนี้อีกแล้ว ก็รอดูแล้วกันว่าพยัคฆ์หลี่ผู้นี้จะเป็นพยัคฆ์จริงหรือเปล่า เสวียหยงไม่ได้มัวโอเออยู่ต่อ เขายิ้มและจากไปอย่างไม่รอช้า ครั้นเห็นเสวียหยงลับสายตาไปแล้ว เหลียนเฟยก็อดเย้ยหยันในใจไม่ได้ ไอ้ตระกูลอูนี่ขี้ขลาดเอ้ยหวาดกลัวอิทธิพลของอัคราการค้า ได้แต่ใช้ข้าเป็นหมากเบี้ย สักวันเถอะ รอให้ข้าไปได้ไกลบนเส้นทางการฝึกปราณแล้ว ข้าจะเอาคืนให้สาสม เมื่อเหลียนเฟยกลับมาถึงห้องเรียน เขาพบว่าเหยาซูซูได้จองที่นั่งไว้ให้เขาแล้ว ครั้นเห็นใบหน้างดงามของนาง เขาก็เผยรอยยิ้มสดใสอย่างอดไม่ได้ ในอนาคตเขาจะโบยบินสูงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะจับเหยาซูซูผู้นี้ไว้ได้นานแค่ไหน ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า เขตพลเรือน หลินสวินประคองถ้วยชาร้อนๆนั่งอยู่ใต้ต้น หว้าเก่าแก่ต้นนั้น เขา ร้องถามด้วยความประหลาดใจว่า เจ้าปล่อยแม่ม่ายดำไปหรือ ทยาจือนางเงียบอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะกำลังอ่านบันทึกศึกจักรพรรดิอยู่ แสงอาทิตย์หน้าหนาวอันอบอุ่นทอลงมาส่องใบหน้าที่งามสงบของแม่นางน้อย แผ่มวลไอความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ออกมา อืม พวกเขาก็แค่มือสังหารรับจ้าง ฆ่านางไปก็ไร้ประโยชน์ ซาจือเอ่ยขึ้นลอยๆ ก็ไร้ประโยชน์จริงๆนั่นแหละ หลินสวินใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง แล้วให้ความชื่นชมในการตัดสินใจของซาจือ คนเราต้องรู้จักหยิบเอามาและรู้จักวางลง การตัดสินใจของเขาในการหยิบและวางนั้นจะสะท้อนให้เห็นถึงนิสัยของแต่ละคน อีกสิบวันก็จะถึงการทดสอบดาวอำเภอแล้ว จู่ๆสยาจือก็เงยหน้าขึ้นแล้วเหลือบมองหลินสวินไวๆ อืม หลินสวินคลี่ยิ้ม ตอนนี้ข้ายังอายุไม่ถึงสิบสี่ เมื่อคืนก็เพิ่งบรรลุปราณขั้นที่หกของระดับกำลังภายในไป ข้าว่าข้าน่าจะผ่านการทดสอบดาวอำเภอได้ไม่ยากนะ เอ่ยมาถึงตรงนี้เขาก็พลันถามขึ้น จริงสิ เจ้าจะเข้าร่วมด้วยหรือเปล่า ซาจือส่ายศีรษะ ข้าไม่สนใจน่ะ หลินสวินเพียงกล่าวว่า อ๋อ ไม่ได้บังคับใดๆ ซาจือมีความคิดเป็นของตนเอง แต่ ไหนแต่ไรแล้ว ถึงแม้ว่านางจะเชื่อฟังสิ่งที่เขาบอกทุกอย่าง แต่หลินสวินก็ไม่อยากขัดความต้องการของนาง แล้วตระกูลอู่ล่ะ เจ้าจะทำอย่างไรต่อไป กับพวกมัน ข้าว่าพวกมันต้องมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์เมื่อคืนแน่ๆ สยาจือถาม เหลียนเฟย อยู่ในสำนักศึกษาตงหลิน นับว่าฉลาดนัก คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะจัดการเขาก่อน หลินสวินเองก็ประหลาดใจไม่น้อย เขาเป็นคนสังหารบิดาของเหลียนเฟย แต่เจ้าหมอนั่นกลับอดกลั้นมาตลอด เก็บตัวเงียบอยู่ในสำนักศึกษาตงหลิน ความอดกลั้นและความเฉลียวฉลาดเช่นนี้ไม่ใช่ธรรมดา ในขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีคนมาเยือน เมื่อสวินเปิดประตูออก ก็เห็นหญิงสาวงดงามที่สวมกระโปรงหนังสีดำยืนอยู่ตรงหน้า แม่ม่ายดำ หลินสวินหรี่ตาลง นางมาทำอะไรที่นี่นะ ตอนที่เจ็ดสิบเก้า ติดอาวุธหัวจรดเท้า แม่ไม้ดำหาได้มาแก้แค้นแต่อย่างใดนางตั้งใจจะมาส่งข่าวสำคัญบางอย่าง ข้าได้ยินมาว่าพยัคฆ์หลี่จะส่งลูกน้องกลุ่มหนึ่งมาสังหารพวกเจ้า หากพวกเจ้าเชื่อข้าก็หนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด กล่าวจบนางก็เร่งรีบไปจากที่นี่โดยไม่รอท่าหนึ่งตะวินปิดประตูรั้วทั้งที่ยังงุนงงอยู่พลางถอนหายใจและกล่าวว่า หญิงผู้นี้นับว่ารู้จักตอบแทนบุญคุณน่าเสียดายที่ไปเป็นมือสังหารซะแล้ว ซาจือเอ่ยน้ำเสียงจริงจังว่า ดูเหมือนว่าความล้มเหลวเมื่อคืนจะไม่เพียงแต่ทำให้พวกมันวางดาบลงไม่ได้ กลับยิ่งทำให้พวกมันมุ่งมาดที่จะกำจัดพวกเรามากขึ้น หลินสวินขมวดคิ้วกล่าวด้วยสีหน้าที่คร่ำเคร่งว่า ข้าแค่แปลกใจว่าพยัคฆ์หลี่นี่มันเป็นใครกัน ข้ารู้จัก ซาจือกล่าวโดยไม่ต้องเสียเวลาคิด เขาเป็นหนึ่งในยอดฝีมือระดับจิตประสานวิญญาณไม่กี่คนในเขตพลเรือนแห่งนี้ แล้วยังเป็นหัวหน้าพรรคพยัคฆ์ทมิฬพรรคที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้ด้วย ว่ากันว่าพรรคนี้มีสมาชิกนับพันๆคน และมีถึงสามร้อยคนที่เป็นผู้ฝึกปราณ แม่นางน้อยจิบน้ำชาพลางกล่าวต่อว่า เดิมทีข้าตั้งใจว่าจะผ่านไปสักหน่อย เพื่อไปกลืนพรรคพยัคฆ์ทมิฬ คิดไม่ถึงว่าพวกมันจะแกว่งเท้าหาเสี้ยนแบบนี้ หลินสวินเลิกคิ้วขึ้นพลางกล่าวว่า เข้าใจละ พวกตระกูลอู๋ประเมินเราไว้สูง เพื่อต่อกรกับพวกเขา พวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าพรรคใต้ดินระดับจิตประสานวิญญาณ จ้าจือพูดด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามว่า พยัคฆ์หลี่ไม่โดดเด่นเลยสักนิด ว่ากันว่าเขาอายุป่าเข้าไปห้าสิบกว่าแล้ว กว่าจะบรรลุระดับจิตประสานวิญญาณ เห็นได้ชัดว่าคุณสมบัติทางการฝึกของปราณนั้นย่ำแย่แค่ไหน เขาเป็นพวกรักเงินมากกว่าชีวิต ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมพวกตระกูลอู๋จึงมาขอความช่วยเหลือพวกมัน เป็นครั้งแรกที่หลินสวินพบว่าการตัดสินใจของซาจือไม่ได้ผิดพลาด นางตั้งพรรคส่วงโมและเกื้อนกินพรรคใต้ดินที่อยู่เคียงข้าง ตอนนี้พวกเขาหาได้มีเพียงทรัพย์สินที่เหลือเฟือ ทว่ายังได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องมามากมาย ข้อมูลพวกนี้ทำให้หลินสวินตระหนักถึงอิทธิพลของตระกูลอู๋ได้ภายในเวลาไม่นาน แล้วจะทำยังไงสยาจือแจ้งรายละเอียดของพยัคฆ์หลี่ได้ในทันทีอีกด้วย แล้วเจ้าเชื่อเรื่องที่แม่ไม้ดำบอกด้วยหรือหลินสวินถามซาจือลุกขึ้นพลางตอบว่า ข้าส่งคนไปหาคำตอบในฐานของพยัคฆ์หลี่ จะได้รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่ นางพูดจบก็เดินออกไปจากลานกว้างหน้าบ้าน ผ่านไปเพียงเวลาไม่กี่การธูปไหม้ ซาจือก็กลับมาพร้อมกับยืนยันข้อมูลว่าเป็นความจริง พยัคฆ์หลีกำลังเรียกระดมพลอยู่ เดาไม่ยากเลยว่าเขาวางแผนจะเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ ได้รู้เช่นนี้หลินสวินจึงกล่าวขึ้นว่า เห็นทีถ้าเราไม่หนีเสียตั้งแต่ตอนนี้ คืนนี้คงได้เจองานช้างแน่ สยาจือถาม เจ้ากลัวหรือ หลินสวินตอบกลับพร้อมแววตาสังหารที่ฉายแววขึ้นในดวงตาดำขลับของเขา โดนโจมตีติดต่อกันซ้ำๆอยู่เช่นนี้ ถ้าไม่ตีกลับบ้าง ก็ขี้ขลาดไร้ความสามารถเกินไปแล้ว สยาจือพยักหน้า แล้วกล่าวว่า ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ยามสนธยามาเยือนหลินสวินเตรียมพร้อมเรียบร้อย แม้เขาจะยังสวมชุดผ้าป่านหยาบๆชุดเดิม แต่ข้างในกลับแตกต่างโดยสิ้นเชิง เริ่มจากบนหัวไหล่ทั้งสองข้าง สวมเกาะไหล่สีเทาเข้มคู่หนึ่ง มีนามว่าภูผาเมฆา จารึกรอยสักวิญญาณปฐพีพิทักษ์ ทำให้มีพลังป้องกันเป็นเลิศ รอบข้อมือทั้งสองข้าง สวมปลอกหุ้มข้อเขียวคู่หนึ่ง นามว่าทลายวงล้อ จารึกรอยสักวิญญาณแผ่ไพศาลเอาไว้อยู่ ไม่เพียงที่จะปกป้องข้อมือแถมยังช่วยเคลื่อนพลังวิญญาณจากภายในกาย ยามกายใช้อาวุธ เสริมประสิทธิภาพในการปลดปล่อยพลังวิญญาณอีกด้วย ท่อนบนสวมเกราะเบา ประเภทจากโลหะชั้นดี ซ้อนกันหลายชั้น มีนามว่าเกราะซ้อนเกล็ด เมื่อจับคู่กับรอยสลักพันคลื่นที่จารึกอยู่ ทำให้เกราะนั้นกลายเป็นอาวุธวิญญาณที่สามารถดูดซับและสลายแรงโจมตีจากศัตรูได้ เท้าสองข้างสวมรองเท้าเหินวิญญาณที่จารึกรอยสักวิญญาณ วายโยพิโรธเอาไว้ ช่วยให้ว่องไวและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังถือคันธนูยาวขรุขระสีดำสนิทไว้ในมือด้วย คันธนูนี้หลอมขึ้นมาจากโลหะมากกว่าสิบชนิด สายธนูทำมาจากเส้นเอ็นสันหลังของสัตว์วิญญาณพญาช้างหางหนาม หลินสวินตั้งชื่อให้มันว่า ท่อนแขนวิญญาณ และจารึกรอยสลักชำแลกทองไปด้วย นอกจากนั้นยังมีลูกธนูเพลิงปะทุที่จารึกรอยสักวิญญาณเวทเพลิงปะทุกว่า สามสิบ ลูกซ่อนอยู่ในแหวนเก็บของด้วย ยังไม่พอหลินสวินยังเหน็บดาบเพลิงวิญญาณเล่มหนึ่งไว้ข้างเอวด้วย อาวุธวิญญาณเหล่านี้ล้วนและหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธวิญญาณแล้ว ราคาก็แพงไม่ใช่น้อย ทว่าสำหรับหลินสวินแล้ว เขาไม่ต้องเสียเงินเลยสักเหรียญเดียว เพราะหลอมอาวุธพวกนี้ขึ้นมาเองทั้งหมดจากอาวุธธรรมดาและหมึกวิญญาณที่มี ควรกล่าวถึงเสียหน่อยว่าระหว่างที่เขาหลอมอาวุธวิญญาณทั้งหมดนี้ เขาทำไม่สำเร็จเพียงครั้งเดียว ตัวการคือหนูตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาในห้อง แล้วรบกวนสมาธิของเขาทำให้เขาจารึกรอยสักวิญญาณคลาดเคลื่อนไป หากนักสักวิญญาณคนอื่นรู้ว่าหลินสวินหลอมอาวุธวิญญาณสำเร็จเกือบจะร้อยทั้งร้อย พวกเขาคงจะต้องคลุ้มคลั่งเป็นแน่ กระนั้นหลินสวินกลับรู้สึกชินชาและไม่แปลกใจเสียแล้ว ภายใต้แสงอาทิตย์อัสดงหลินสวินสวมชุดติดอาวุธเตรียมพร้อมต่อสู้ทุกเมื่อ ข้างกายของเขาคือเซี่ยจื่อ แม่นางน้อยถือทวนกระดูกคู่ใจและสวมชุดคลุม กันลมสีดำธรรมดาธรรมดากับหมวกคลุมบดบังใบหน้าที่งดงามของนางเอาไว้ ไปกันเถอะหลินสวินสูดลมหายใจเข้าและกำลังจะออกเดินไป ช้าก่อนมีคนมา ซาจือขมวดคิ้วพลางกล่าวด้วยเสียงที่เจือแววอำมหิต ขณะที่เดินอยู่บนถนนแคบยาวและมืดครึ้มแห่งนี้ กูเหลียงก็อดที่จะรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อยไม่ได้ เมื่อสองสามวันก่อน กูเหยียนผิงบิดาของเขากำชับให้เขามาหาตัวคุณชายที่นำดาบเพลิงวิญญาณมาขายให้ตอนแรกเขาก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรทว่ากลับผิดคาดเมื่อวิ่งไปทั่วทุกเขตในเขตรุ่งเรืองในเมืองตงหลินแล้วกลับไม่มีวี่แววของคุณชายผู้นั้นเลยที่แย่กว่านั้นคือเขาไม่สามารถออกปากขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยเพราะทั้งเขาและถงทองคำกำลังถูกร้านค้าแห่งอื่นจับตาดูอยู่ เสี่ยวหยงจงหลงจู โลงสมบัติถึงขั้นประกาศว่าจะตบรางวัลเป็นเงินมหาศาลให้กับใครที่ตามเห็นและแจ้งเบาะแสของนักสักวิญญาณปริศนาผู้นั้นได้ ในเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้เดาไม่ยากว่าสายสืบทั่วทั้งเมืองกำลังจับตามองถงทองคำอยู่อย่างลับๆแน่นอนเพราะ ว่ามีแต่คนจากถงทองคำเท่านั้นที่น่าจะรู้ว่าใครหลอมดาบเล่มนั้นขึ้นมา ฉะนั้นทุกครั้งที่กูเหลียนออกมานอกบ้านเขาจึงระแวดระวังเป็นพิเศษว่ามีใครตามอยู่หรือเปล่าแย่หน่อยที่เขาเพิ่งตระหนักได้ว่า เขาหาผิดแหล่งมาโดยตลอด ต้องขอบคุณกุยเยียนผิงผู้เป็นบิดาที่สันนิษฐานว่าจากเครื่องแต่งกายปอนๆทั่วไปที่หลินสวินสวมใส่เขาไม่น่าจะมาจากตระกูลผู้ที่ลากมากดีอะไรนอกจากนั้นการที่หลินสวินต้องเอาดาบเพลิงวิญญาณมาเล่ขายอย่างนี้ทั้งเป็นของที่เป็นผู้ฝึกปราณแปลว่าชีวิตของเขาคงกำลังจนตอกอยู่จากข้อมูลทั้งหมดที่สืบได้หลินสวินไม่มีทางอาศัยอยู่ในเขตย่านรุ่งเรืองในเมืองแน่นอนนั่นแปลว่าเขาต้องพักอยู่ในเขตพลเรือนเป็นแน่ตามคาดกูเหลียงได้ข้อมูลภายหลังว่าในบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า ลึกเข้าไปในถนนสายหนึ่งของเขตพลเรือนมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งย้ายเข้ามาอาศัยอยู่เมื่อได้รับการยืนยันเช่นนั้นกูเหลียงก็อดหงุดหงิดเล็กน้อยไม่ได้ หากเขาใส่ใจกับรายละเอียดมากขึ้น ก็คงไม่ต้องเสียเวลาไปหลายวันเช่นนี้ กูเหลียงสลัดความรู้สึกผิดในใจออกก่อน และเคาะประตูตามมารยาททันทีที่มาถึงบ้านที่ สี่สิบเก้า ทันใดนั้นก็เปิดประตูออกใบหน้าอันดูคุ้นตาได้ปรากฏขึ้น ทำให้กูเหลียงตื่นเต้น และดีใจว่าคราวนี้เขามาถูกจริงๆ ข้ากูเหลียงบุตรชายของเฒ่าแก่ถงทองคำยินดีที่ได้พบคุณชายอีกครั้ง กูเหลียงแนะนำตัวอย่างสุภาพหลินสวินชะงักไปเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าคนที่มาเยือนในเวลานี้จะเป็นบุตรชายของธงทองคำ ทว่าในไม่ช้าเขาก็รู้เหตุว่าอีกฝ่ายมาเพื่อเยี่ยมถึงบ้านและถามออกไปตรงๆว่า ท่านมาที่นี่เพื่อซื้ออาวุธวิญญาณหรือ กูเหลียงไม่คิดไม่ฝันเลยว่าหลินสวินจะตรงๆเช่นนี้ เขานิ่งงันไปนิดหน่อยก่อนจะยิ้มออกมาอย่างใจเย็น คุณชายช่างหลักแหลมยิ่งนัก บิดาข้ามอบหมายให้ข้ามาที่นี่เพื่อเรื่องนี้จริงๆหลินสวินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็จะตอบว่า ข้าเกรงว่าจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนัก เพราะวันนี้ข้าต้องการจะจัดการธุระสำคัญบางอย่าง ในวันข้างหน้าข้าขอไปเยือนถงทองคำด้วยตนเองจะเป็นไรไป จะให้กูเหลียงกลับมือเปล่าทั้งๆที่ดั้งด้นมาค้นหาตั้งนานได้อย่างไร เขาจึงรีบตอบกลับว่า เออ ข้าขออยู่รอท่านจัดการธุระให้สำเร็จก่อนได้หรือไม่ คิ้วของสวินขมวดมุ่น ข้าว่าท่านรีบจากไปให้ที่สุดดีกว่า อีกไม่นานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่นี่ และท่านอาจโดนลูกหลงจนเป็นอันตรายไปได้ กูเหลียงตกใจ เขารู้สึกได้ว่าหลินสวินไม่ได้ล้อเล่น จึงใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยอมจำนน หากเป็นเช่นนั้น ข้าจะมาเยี่ยมท่านใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ว่าพลางก็หันหลังจากไป พร้อมกับนั้นหลินสวินก็ปิดประตูรั้วลง ก่อนจะกระโจนข้ามกำแพงบ้านออกไปพร้อมกับสยาจือ พวกเขาวิ่งปลอไปตามถนนและหายลับไปในปัจจุบัน เย็นย่ำมากแล้ว ดวงอาทิตย์อัสดงประดุจดวงไฟ ระบายบนท้องฟ้าให้กลายเป็นสีแดงฉาน ฝูงอีการ้องเป็นลาง อยู่กลางเวหา เสียงของมันเสียดหูชวนพลั่งพลึงยิ่ง เมื่อความมืดมิดลอยตัว บรรยากาศโดยรอบบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า ทั้งเย็นเยียบและแห้งแล้ง ไม่มีแม้แต่เสียงหอนครางของหมาแมว ลมหนาวส่งเสียงหวีดหวิวไว้อากาศมาราวกับจะร้องทุกข์และโหยให้ ไม่ช้าเสียงฝีเท้าหลายคู่ก็ดังกลบความนิ่งเงียบไร้ชีวิตชีวาและบรรยากาศชวนหดหู่นั้น หากมองลงมาจากท้องฟ้าจะเห็นเป็นจุดเงาดำผุดออกมาจากทุกหนแห่งจนเนืองแน่น ประดุจสายธาราไหลบ่ามุ่งไปยังบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า เป็นฝูงชนราวห้าถึงหกร้อยคน ล้วนสวมชุดรัดรูป หน้าตาดุดันชั่วร้าย คนที่หลักแหลมและมากประสบการณ์สามารถบอกได้ทันทีว่าในบรรดาผู้คนเหล่านี้มีผู้ฝึกปราณอยู่ด้วยไม่น้อยเลย กลุ่มคนนี้คือสมาชิกพรรคพยัคฆ์ทมิฬ ยามดวงเข้ายามราตรี เมื่อความมืดดำปกคลุมใบที่สิบเก้า พยัคฆ์หลีก็ปรากฏตัวขึ้น แม้อายุจะหกสิบกว่าปีแล้ว เขาก็ยังดูยำเกรงและแข็งแกร่ง ผมสีขาวหวีเรียบแปร่ รอยแผลเป็นมากมายบนใบหน้า ขับให้เขาดูโหดเหี้ยมยิ่งขึ้น ในตาสีเทาดุจหมาป่าเจ้าเล่ห์อำมหิต ในเขตพลเรือนแห่งนี้ พรรคพยัคฆ์ทมิฬเป็นพรรคที่ทรงอิทธิพลที่สุด และมีพยัคฆ์หลี่ดำรงตำแหน่งสูงสุดในพรรค ในสายตาของผู้คนมากมาย พยัคฆ์หลี่เรียกได้ว่าเป็นราชาใต้ดินของเขตพลเรือน ยามนี้พยัคฆ์หลี่ไพมือสองข้างไว้ด้านหลัง สายตาจับจ้องไปยังรั้วประตูบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า ที่ปิดอยู่ก่อนจะคลี่ยิ้มเย็นเยียบที่มุมปาก ครั้งนี้มีคนนำอาวุธวิญญาณชั้นดีหนึ่งชิ้นกับค่าจ้างอีกพันเหรียญเงินมาให้ แลกกับการปลิดชีพเด็กหนุ่มนามว่าหลินสวิน พยัคฆ์หลี่ตอบรับข้อเสนอโดยไม่ลังเล แต่เขาก็ไม่ได้เบาปัญญาขนาดนั้น และตระหนักได้ดีว่าเป้าหมายรายนี้ไม่อาจจัดการได้ง่ายๆ หาไม่แล้วค่าหัวคงไม่สูงขนาดนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงต้องลงสนามเอง พร้อมกับบรรดาสมาชิกที่ตามมาเป็นกำลังเสริมอีกห้าร้อยคน พยัคฆ์หลี่เชื่อว่ากำลังพลที่มากขนาดนี้ สามารถกวาดล้างเขตพลเรือนทั้งเขตอย่างทำได้นับภาษาอะไรกับการฆ่าเด็กแค่คนเดียว หัวหน้าขอรับ พี่น้องของเรา รอคอยจับตาดูอยู่ใกล้ๆ แจ้งข่าวมาว่าวันนี้ไม่ได้ออกมาจากบ้านไปไหนเลย แปลว่าตอนนี้มันยังอยู่ในบ้านเป็นแน่ สายสืบคนหนึ่งรายงานขึ้นอย่างรวดเร็ว พยัคฆ์หลี่พยักหน้า แล้วโบกมือพลางออกคำสั่ง ลงมือได้ เสียงอันเย็นเยียบและแข็งกร้าวนั้นเสมือนให้สัญญาณว่าถึงเวลาเปิดฉากการต่อสู้ในราตรีนี้แล้ว จบแล้วครับ อ่ะมาดิ ติดติดค้างค้างเลยดิ เออผมก็ค้าง เดี๋ยวรอฟังต่อนะครับ ขอบคุณครับ